บทที่เก้า ทันทีที่ศิษย์วัดนำซองสีฟ้ามาให้ สมภารตรงรีบฉีกออกอ่านอย่างรีบร้อน ปกติท่านเป็นคนใจเย็น แต่รักแรกพบเปลี่ยนท่านให้กลายเป็นคนใจร้อนไปเสียได้ นมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง ดิฉันได้อ่านหนังสือของพระคุณเจ้าแล้ว ก็ให้กระอักกระอ่วนใจ มิรู้ที่จะตอบอย่างไรจึงจะเป็นการสมควร ดิฉันมิประสงค์จะให้คนเขาติฉินนินทา ว่าเป็นสีกามาสึกพระ กลัวบาปกลัวกรรมเจ้าค่ะ สำหรับเรื่องนั้นอยากให้พระคุณเจ้ามาพูดจากับคุณพ่อ หลังจากสึกออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดิฉันมิอาจจะตัดสินใจโดยพละการ จึงขอให้เป็นเรื่องของบิดาที่จะพิจารณาว่าสมควรหรือไม่อย่างไร หากพระคุณเจ้ากับดิฉันเคยอุปถัมภ์ค้ำชูกันมาแต่ชาติปางก่อน ก็คงจะเป็นไปตามความประสงค์ของพระคุณเจ้า ขอจบเพียงเท่านี้นะเจ้าคะ นมัสการมาด้วยความเคารพอย่างสูง จากนางสาวสายทอง ฤทธิ อ่านจบ สมภารหนุ่มให้ปีตินัก ด้วยถ้อยความในหนังสือนั้น บ่งบอกเป็นความในว่า สาวสายทองไม่ได้รังเกียจท่าน บิดาของหล่อนคงไม่ขัดข้องหากท่านไปสู่ขอ เพราะถึงฝ่ายนั้นจะเรียกค่าสินสอดสักร้อยชั่งพันชั่ง ท่านก็ไม่เดือดร้อน ด้วยรู้ว่าโยมบิดามีเงินเป็นปิ๊บๆแอบฝังไว้ใต้ดิน กล่าวกันว่าคนที่กำลังมีความรักมักตาบอด ภิกษุตรงก็เช่นกัน แต่ก่อนแต่ไรท่านไม่เคยยินดียินร้ายกับทรัพย์สินเงินทองที่บิดามีอยู่ ด้วยรังเกียจว่ามันสกปรก เพราะได้มาจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต อันถือเป็นมิจฉาอาชีวะ แต่บัดนี้ ยามมีความรัก ท่านกลับมองเห็นคุณค่ามหาศาลของมัน ปรารถนาที่จะใช้มันเป็นสะพาน ทอดไปสู่ความสุขสมหวังในรัก ลืมเสียสิ้นว่า ครั้งหนึ่งท่านเคยรังเกียจเดียดฉันมันเสียนัก ความปรารถนาในกามคุณห้า ได้เข้าครอบงำดวงจิตของท่านเสียแล้ว อารามดีใจสมภารหนุ่มจึงเดินไปยังบ้านของบิดาเพื่อแจ้งข่าวดี ผู้บังเกิดเกล้าจะได้สมหวังในตัวท่านเสียทีเพราะอยากให้สึกมานานแล้ว แต่สำหรับเรื่องฆ่าหมูขายท่านยอมรับไม่ได้ เรื่องนี้ค่อยพูดกับบิดาในภายหลัง เจริญพรโยมเตีย อาตมามีข่าวดีจะแจ้งให้ทราบ ท่านบอกบิดาทันทีที่ไปถึง ข่าวลีหาเหวอะไร โอ้ไม่อยากฟังทั้งนั้น หรือมังลูกเฮงซวย พาอ้วชิกหายหมก แต่แป๊ะเตี๋ยวกำลังอารมณ์เสียเพราะสินค้าเหลือเบะบานกลับมาบ้านเป็นอย่างนี้ติดติดกันมาห้าวันเข้านี่แล้ว ข่าวดีจริงๆนะ โยมเตี่ยฟังอาตมาก่อนสิ อาตมาจะสึกมาอยู่กับโยมเตี่ยแล้ว พระลูกชายไม่รู้สึกหงุดหงิดกับคำด่าทอนั้น อยากจะคิดว่าเป็นเสียงจากสวรรค์เสียด้วยซ้ำไป ยามมีความรักอะไรๆก็ดูดีไปหมด ฮะ หรือว่าอะไรนะ แต่แป๊ะเตี๋ยวถามด้วยเสียงดังโดยคิดว่าแกหูเฝื่อนไป อาตมาจะสึกมาช่วยโยมเตี่ยประกอบอาชีพ สมภารตรงย้ำ หากไม่บอกว่าอาชีพที่ว่านั้นจะต้องไม่ใช่การฆ่าหมูขาย เกิดบ้าอะไรขึ้นมาล่ะ หรือว่าขอทานเขากินวังฝึกเครื่อง ทั้งที่ดีใจแต่ยังไม่วายพูดถากถาง โยมเตี่ยพูดยังกับไม่อยากให้อาตมาสึก คราวนี้ลูกชายแซงตัดพ้อ ทำไมลือจะสึกล่ะ ผู้เป็นพ่อถามอย่างเป็นงานเป็นการ อาตมาจะแต่งงาน โยมเตี่ยต้องไปขอเขาให้อาตมานะ ดวงตาเป็นประกายวาววับเมื่อพูดถึงเรื่องแต่งงาน ขอค่ายอีเป็นลูกเต้าเหล่าค่าย ถามอย่างยินดี ลูกชายจะแต่งงาน นั่นหมายความว่าไม่ช้าแกจะได้อุ้มหลาน คิดว่าชาตินี้ทั้งชาติจะไม่มีโอกาสได้เป็นอากงเสียแล้ว ลูกสาวในอำเภอสวยอย่าบอกใครจริงๆนะโยมเตีย บอกอย่างภาคภูมิ แล้วลือมาบอกว่าทำไม บิดาเริ่มมีอารมณ์ขัน โลกไม่ได้โหดร้ายต่อแกอย่างที่คิด เขาบอกโยมเตี่ยคนเดียวแหละ โยมเตี่ยอย่าไปบอกใครอีกก็แล้วกัน ลูกชายต่อปากต่อคำ นานหนักหนาแล้วที่อารมณ์ขันหายไปจากชีวิตของผู้บังเกิดเกล้า เห็นบิดามีความสุขท่านก็พลอยยินดีด้วย แล้วอีจะยอมแต่งงานกันลื่อเหรออีเปงตั้งลูกเจ้าเมือง ตาแป๊ะชักเป็นห่วงลูกชาย แม้โยมเตียโยมเตียอย่าเพิ่งเลื่อนตำแหน่งให้เขาสิเขาเป็นลูกในอำเภอยังไม่ถึงเจ้าเมือง ลูกชายรีบชี้แจง ไอ้ยา ทีนี้อ้วก็เลิกขายหมูไล่แล้วสิ มีลูกตาไพ่เป็นตั้งลูกนายอำเภอ ตาแป๊ะอุทานอย่างยินดี แกถือโอกาสละทิฐิ ความจริงก็คิดจะเลิกขายมานานแล้ว เพราะหมูนี้ขายไม่ดีเอาเสียเลย แกไม่รู้ดอกว่า นั่นเป็นด้วยอำนาจบุญกุศลที่ลูกชายแผ่เมตตาให้ทุกวัน สมภารตรงได้ยินเช่นนั้นก็ปีติเป็นทวีคูณ สิ่งที่ท่านตั้งความหวังเอาไว้ตั้งแต่ครั้งยังเป็นสามเณร ได้บรรลุจุดมุ่งหมายแล้วในวันนี้